รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนตุลาคม 2566 สกร.อำเภอคลองท่อม งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.อำเภอคลองท่อม เปิดรับสมัครนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และนักศึกษาเทียบระดับในภาคเรียนที่ 2/2566 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม 2566 วันที่ 6 ตุลาคม ครูสกร.ตำบลทรายขาว และครูสกร.ตำบลห้วยน้ำขาว เข้ารับเกียรติบัตรการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาค ร้อยละ 90 วันที่ 11 ตุลาคม โครงการตรวจสอบหลักฐานการจบของนักศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 วันที่ 31 ตุลาคม โครงการอบรมแนวทางการศึกษาเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นักศึกษาสกร.อำเภอคลองท่อม และมอบประกาศนียบัตรให้แก่นักศึกษาที่จบหลักสูตร งานอื่น ๆ วันที่ 4 ตุลาคม ครูสกร.ตำบลพรุดินนา ร่วมกิจกรรมกับรพ.สต.บ้านคลองชะมวง ลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลพรุดินนา วันที่ 6 ตุลาคม ครูสกร.ตำบลเพหลา รับกล้าพันธุ์ไม้ตามโครงการวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ ณ สถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดกระบี่ วันที่ 12 ตุลาคม อบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับผู้นำเครือข่ายภาคประชาชน ด้านการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค วันที่ 13 ตุลาคม เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันคล้ายวันสวรรคต ณ หอประชุมโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย จังหวัดกระบี่ วันที่ 16 ถึง 18 ตุลาคม โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำรายงานประเมินตนเอง ประจำปีงบประมาณ 2566 วันที่ 20 ตุลาคม ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกาะยาว สกร.จังหวัดพังงา วันที่ 20 ตุลาคม สกร.อำเภอคลองท่อม พร้อมด้วยนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ